พี่ตุ๊กตาคะ อาทิตย์หน้าจะมีงานถ่ายแบบอยากให้พี่ตุ๊กตามาร่วมงานด้วยอะ
ได้เสมอเลยค่ะน้องมนขอแค่น้องมนบอกพี่นะคะ ว่าแต่ มีใครมาร่วมงานด้วยเหรอคะ
ก็มี น้องนนนี่ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ไงคะ
อ๋อค่ะ
งั้นยังไงหนูขอตัวไปบอกน้องก่อนเนาะ
น้องมนคะไม่ต้องดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่ไปบอกนางเอง
ได้เลยค่ะขอตัวก่อนนะคะ
งานเนี่ย ฉันต้องเกิดคนเดียว
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
ว่ายังไงจ๊ะคนดังในยุคนี้
อ๋อแค่นี้ก่อนนะคะน้องมนเดี๋ยวพี่โทรกลับ มีอะไรหรือเปล่าคะพี่ตุ๊กตา
อ๋อไม่มีอะไรหรอกจ้ะ แค่อาทิตย์หน้า
อ๋ออาทิตย์หน้ามีงานถ่ายแบบหนูรู้แล้วค่ะ
ใครบอกเธออีมนเหรอ
เออตากล้องเพิ่งบอกหนูเมื่อเช้านี้เองค่ะ
อ๋อแล้วเขาไม่ได้บอกเหรอว่าเธอไม่ต้องมาแล้วนะ
อ้าวทำไมอะคะ
แต่ก้องจะไปรู้อะไรมันก็พูดมั่วไปนั่นแหละ ถึงเธอไม่ได้มางานนี้ฉันก็มีงานดีๆให้เธอนะงานดีเงินดีแถมเป็นงานช่องด้วย
จริงเหรอคะพี่ตุ๊กตาที่ไหนอะคะ
เดี๋ยวฉันส่ง location ให้ละกัน ไปเร็วๆล่ะอย่าไปสาย
<laughs> พี่ตุ๊กตาขอบคุณนะคะที่แจ้งข่าวพี่ตุ๊กตานี่ใจดีจริงๆเลยอะ
ฉันขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
แม่มาแล้วจ้า แม่ไปนั่งแต่งหน้าตรงนู้นเลยจ้ะ ทำไมน้องนนนี่ยังไม่มา ปกติเขาไม่สายนี่
อาจจะรถติดอยู่หรือเปล่า น้องมนคะคุณแม่ลืมบอกไปค่ะพอดีน้องนนนี่เขาโทรบอกคุณแม่ว่าเขาไม่สบายนะวันนี้คงมาไม่ได้แต่ถึงจะโทรตอนนี้ก็คงมาไม่ทันแล้วล่ะค่ะ
ปกติน้องเขาจะโทรบอกหนูก่อนนี่ครับ
ฮัลโหลนนนี่ นี่แกอยู่ไหนแล้วเนี่ย งานก็จะเริ่มแล้วนะ
อยู่แถวคลองเตยอะดิกำลังมาทำงานเนี่ยแต่ไม่เห็นมีงานถ่ายอะไรเลยอะ
แกไปทำไมที่นั่น ไม่มีใครถ่ายอะไรอยู่ตรงนั้นนะ ใครบอกให้แกไป
ก็พี่ตุ๊กตาบอกว่าให้มาถ่ายงานที่นี่ออนช่องทีวีด้วยนะ
แกโดนหลอกแล้วแหละ
ฮะ โดนหลอก
ใช่ แกรีบมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันถ่วงเวลาไว้ให้
อ๋อโอเคโอเค
นี่แกตั้งกล้องเสร็จหรือยังอะชักช้าอยู่นั่นแหละ
ยังเลยครับ เดี๋ยวผมขอเวลาสัก10 นาทีนะครับ
ฮะ ตั้ง10 นาทีเลยเหรอปกติเวลาฉันมาทุกอย่างมันก็ต้องเสร็จแล้วป่ะ มัวยืนทำซ่าอะไรอยู่นั่นแหละไปรีบจัดการเร็ว
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปเอากล้องสักครู่นะครับ
ชักช้า เสียเวลาจริงเลยเนี่ย
พี่ใหม่คะ
เฮ้ยนนนี่เฮ้ยเตรียมชุดมาเลยเหรอพี่รีบแต่งให้เร็วเร็ว
เอ้าพี่ใหม่ชุดหนูไปไหนอะคะ
ไหนๆนนนี่ก็ไม่มาละเดี๋ยวฉันเอาชุดไปเก็บให้นะ
พี่ว่าเหมือนพี่จะ
นนนี่อ่ะชุด
อ๋อขอบคุณค่ะพี่แพท ขอบคุณนะคะ
แกมาแต่งตัวกันเถอะแกเร็ว
ผมมาแล้วครับ
ช้าจริงๆเลยทำงานเร็วๆหน่อยสิ
หนูก็พยายามจะมาเร็วแล้วนะคะแต่ว่ามีคนบางคนพยายามจะตัดหนูออก
แกมาได้ไงอะ
แล้วทำไมจะมาไม่ได้ล่ะคะก็คิววันนี้ หนูต้องเกิดเท่านั้น แก ถึงจะอยู่ในวงการมานานแต่ถ้าทำตัวทุเรศทุเรศแบบเนี้ยระวังจะไม่มีคนนับถือนะคะ อ๋อ แล้วก็ถ้าอยากเด่นโดยการเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยไปเด่นที่บ้านนะคะเพราะที่เนี่ย ที่ของหนู
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ